เอ้ hello ว้าว นี่ทุกคนนี่คืออะไรกันเนี่ย โอ้สิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลยทุกคนวันนี้เราก็ มาแนะนำเจ้า สัตว์ป่าของเรา zebra อู้ม้าลาย zebra ว้าว ไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง เจ้า mammoth พี่ใหญ่ mammoth ช้าง mammoth elephant เฮ้ยวิ่งทันกันแล้วนะเห็นไหม โอเค อีกตัว เฮ้ย ล้มมาแล้ว elephant elephant นี่ปากเขาขยับได้ด้วย เขาอ้าปากมับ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  ไปเลย ไปเลย เฮ้ย พี่คิงคอง คิงคอง โอ้โอ้คิงคอง อยู่หน้าเขาสิ เฮ้ย โอ้ เจ้าคิงคอง เฮ้ยไปติดอยู่นู่นแล้วนู่นนะ คิงคอง คิงคอง ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ อ้าว ปะทะกันหน่อย ไหวหรือเปล่า โอ้โอ้โดนเจ้าคิงตีแล้วโดนเจ้าคองตี โอ้เจ้านู่นดูสิ อันนี้ mammoth ช้าง mammoth นะครับ อ้าว โอ้โห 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 และนี่ cow วัว แม่วัว โอ้ โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ บ๊ายบาย